บรรยากาศเนี่ยที่สหรัฐเขามีการเรียกแต่ละประเทศไปเจรจา หรือแต่ละประเทศติดต่อขอไปเจรจากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยตึงเครียดขนาดไหน หรือโดนกดดันขนาดไหนรูปแบบการเจรจาเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าล่าสุดนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลเนี่ยได้มีการลงภาพเอาไว้ เป็นภาพที่ทางคณะผู้แทนของญี่ปุ่น ได้ไปเจรจากับสหรัฐอเมริกามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผู้แทนของญี่ปุ่นเนี่ยนำโดยรัฐมนตรีเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะครับ อาคาซาวะครับ โดยทางด้านของรัฐมนตรีเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยเขาโพสต์ให้ดูเป็น2วง เริ่มต้นจากภาพล่างก่อน ภาพล่างเนี่ยจะเป็นภาพสบายๆหน่อย แต่ก็มีความตึงเครียดแฝงอยู่เหมือนกัน เป็นการเจรจาแบบคณะต่อคณะนะครับ ฝั่งซ้ายมือคือคณะเจรจาของสหรัฐอเมริกา ซึ่งประกอบไปด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ USTR ผู้แทนการค้าของสหรัฐอเมริกา ฝั่งด้านขวาก็คือคณะผู้แทนเจรจาของญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นการเรียงหน้ามาแล้วก็เจรจาหารือกันบนโต๊ะครับ อันนี้เชื่อได้ว่าคงสามารถช่วยกันให้ข้อมูลได้ แต่ที่กดดันแบบสุดๆครับ พอจบจากคณะการเจรจาแบบเป็นคณะเรียบร้อย หัวหน้าทีมเจรจาญี่ปุ่นเนี่ยยังต้องพาคณะไปเจอกับโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐอีก แล้วคุณดูการจัดวางที่นั่งเวลาผู้แทนของประเทศต้องไปเจอกับทรัมป์ฮะ เจอกันแบบตัวต่อตัว ตาต่อตา เจอกันแบบอย่างนี้เลยครับ บนโต๊ะทำงานของทรัมป์ในห้องทำงานรูปไข่ Oval Office ฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรียกได้ว่าจะโดนทรัมป์กดดันเป็นอย่างมาก เพราะทรัมป์เนี่ยเขาถือว่าเป็นเจ้าแห่ง deal maker เลยนะครับ ดังนั้นเองเชื่อได้เลยครับ ว่าหัวหน้าทีมเจรจาญี่ปุ่นเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกณตอนนั้นที่ต้องคุยเจรจากับทรัมป์เป็นยังไงบ้าง แม้ว่าด้านหนึ่งจากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าฝั่งด้านหลังของหัวหน้าทีมเจรจาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีทีมงานของญี่ปุ่นอยู่ด้วย แต่ด้วยระยะห่างเนี่ยพอสมควรครับ แต่หลักๆที่อยู่ใกล้กันเลยตรงโต๊ะทำงานของทรัมป์มีทรัมป์นั่งตรงโต๊ะทำงาน แล้วฝั่งตรงกันข้ามคือหัวหน้าทีมเจรจาของญี่ปุ่น นั่นก็คือรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาคาสวะ ฝั่งด้านขวาของทรัมป์ครับ นั่นก็คือรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์ แล้วก็ทีมงานของทรัมป์อีก คือในความหมายของภาพเนี่ยดร.กอบศักดิ์มองว่านี่เป็นการเจรจาเหมือน4-1ครับ คือ4เนี่ยคือฝั่งของสหรัฐลุมญี่ปุ่นฝั่งเดียวฮะ แล้วก็เชื่อได้เลยว่าสหรัฐคงมีการยื่นข้อเสนอเรียกร้องอะไรสารพัดอย่างอะแล้วถึงขนาดรัฐมนตรีเศรษฐกิจญี่ปุ่นยอมรับเลยว่าไม่ง่ายครับกับการเจรจากับสหรัฐอเมริกาที่คุณต้องอยู่ต่อหน้า Master of Deal Making นั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์แบบนี้ครับ President Trump